วันนี้จะมาทำวอลเปเปอร์ มือถือนะครับ เป็นรูปพระพิฆเนศน้อยนะครับ ตรงนี้ พร้อมนะครับ ก็ แบบนี้เลย พระพิฆเนศอลังการ พื้นหลังสีดำ เรืองแสง น่ารัก ลำ แล้วก็ เป็นออกแนวดิสนีย์นะครับ อันนี้คือรูปเดิมนะครับ เดี๋ยวเรารอดูสักครู่นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน สังเกตว่าขนาดภาพมันจะเป็น 1024 คูณ 1024 นะครับ เราจะมาปรับขนาด ตรงนี้ให้เท่าวอลเปเปอร์มือถือเรานะครับ ก็ผมจะทำง่ายๆเลยนะครับใน canva นะครับ มี canva อยู่ ก็ ไปที่ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่าวอลเปเปอร์โทรศัพท์
บารมีข้าเน ให้สำเร็จอยู่เรื่อยไป
แล้วเราก็เลือก เอาแบบ เปล่าก็ได้นะครับ
ให้ข้าได้มีพลังให้โด่งให้ดังให้ก้องไกล สุข
ต่อไปเราก็ไปนำรูป
หัวใจฝากดวงวาน
ผมจะใช้รูปนี้นะครับ ก็ลากเข้ามา ใส่เลยนะครับ
บารมีข้าเน ให้สำเร็จอยู่เรื่อย
สังเกตว่าถ้าเราขยาย
ปรารถนาลูกศิษย์ลูกหา
มันก็จะขาด แบบนี้นะครับ
ให้ข้าได้มีพลังให้โด่งให้ดังให้ก้อง
เราก็ ดับเบิลคลิกครับ
กายและหัวใจ
ไปที่รูป
ฝากดวงวาน
หน้าต่างแบบนี้นะครับ มีคำว่าขยาย เราก็เลื่อนมาขยาย
ให้โชคดีและมีชัย
เป็น ตรงนี้นะครับ 9:16 เราก็รอ ให้โปรแกรมทำงานนะครับ
บารมีข้า
อันนี้เป็นแม่แบบ ที่เขาทำมาให้นะครับ
ฝากตัวเป็นศิษย์ของครู ทั้งกายและหัวใจ ทุกคนจง
เราก็ดู
ไม่ว่าจะดูและคุยกับใคร เปิดทางสว่างไสวัย
มันจะมีตัวหนังสือนะครับ ถ้า ไม่พอใจนะครับก็ สร้างใหม่นะครับ
ให้โชคดีและมีชั
อันนี้ตัวหนังสือมันดูเยอะเกินนะครับ
ย
รอดูว่า ผลจะออกมาเป็นแบบไหน
บารมีข้าเนสำเร็จในทุกอนุ
ส่วนตัวผมชอบแบบนี้
ฝากตัวเป็นศิษย์ของคร
เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่
ู
3 จุดนะครับ
ทั้งกายและหัวใจ
แล้วก็กำหนดเป็น background
ทุกคนจงรักลูกกูไม่ว่าจะดู
แล้วลองซูมดูนะครับ สังเกตว่า
และคุยกับใคร
มันจะมีรอยขาวๆเป็นรอยต่อนะครับ
เปิดทางสว่างสวัย
เราจะลบรอยต่อออก โดยการไป ที่คลิกที่ภาพนะครับ แล้วก็แก้ไขรูปภาพ ไปที่ Magic Eraser ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปืดหนึ่งครั้ง การลบนะครับ
ตั้งนะโมตัสสะก่อนลงนับเป็นศิษย์อาจารย์
แล้วก็ด้านบนอีกนิดนึงนะครับ ปืดเข้าไป แล้วก็ลบนะครับ
ขอฝากเป็นลูกอีกคนประพฤติตนเป็นบริวารให้ลูกได้หล่อได้สวยให้ร่ำรวยและมีงานจากวันนี้ไปถึงนิพพานให้โชคดีและมีชัย
ตรงนี้ผมว่าจะไม่เอา ก็ลบทิ้งนะครับ
ให้โชคดีและมีชัย โอ้
แล้วก็มาตกแต่ง
บารมีคะแนนสำเร็จในทุกอนูฝากตัวเป็นศิษย์ของครูทั้งกายและหัวใจ ทุกคนจงรักลูกก็ไม่ว่าจะดูและคุยกับใครเปิดทางสว่างไสวัย โอ้ โอ้ บารมีคันเนสัมให้สำเร็จอยู่เรื่อยไปให้สมดังปรารถนาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหญิงชายให้ข้าได้มีพลังให้โด่งให้ดังให้ก้องไกล สุขทั้งกายและหัวใจฝากดวงไว้ ให้โชคดีและมีชัย โอ้